เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องสี่สาม Studio วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Sony PlayStation Portable นะครับหรือว่า PSP นะฮะ ก็ อันนี้เป็นของเก่าแล้วเนาะก็ไปซ่อมแล้วก็น่าจะเล่นได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะมาเปิดดูกันนะเมื่อวานลงชุดไปนะครับ นี่ฮะ ก็นี่นะครับคือหน้าตาของมันนะฮะก็มันเก่าแล้วเนาะฝาเปิดอะไรเงี้ยผมก็ลอง test ดูแล้วล่ะนะครับ นี่นะฮะคือ เออ คืออะไรวะ งงอะไม่ได้แกะตั้งแต่แรกอะนี่ครับ คือเมมเนี่ยมัน เขาบอกว่าอันนี้เป็นไวรัสใช่ไหมไวรัสใช่ไหมตอนที่ซื้อมาไวรัส ก็อันนี้ใช้ได้ไปลงเกมเอาโอเค นี่ครับ ลงเกมเอานะ เอาไป โอ้ย โอ้แม่งเพิ่งตื่นไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคนะครับ เรามาดูที่ พูดไม่ออกอะแม่งลืมชื่อเวลาพูด นี่นะครับคือ PSP นะฮะ ก็ ฟังก์ชันการใช้งานมันก็โอ้ยตกใจอ่ะ โอ้เมมเต็มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ถ่ายใหม่นะครับ ก็ฟังก์ชันการใช้งานมันก็หลากหลายเนาะ ก็นี่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอ้าวไอ้เหี้ยติดไหมติดนะครับ นี่นะครับทุกคน ก็ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะ เพราะว่า โอ้ย โอ้ยไม่ไม่รักษาของเลยกู นี่นะครับ เนี่ยมันก็มีซ่อมนู่นซ่อมนี่แล้วก็ reload อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ผมยังไม่มีเกมนะ เดี๋ยวต้องเอาเกมไปลงนะครับ แต่ผมก็ว่าผมจะซื้อแผ่นมาเล่นแทนนะครับผม ก็เกมนี้ครับ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ว่าแต่อยากแค่จะเล่นเกมเฉยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าการใช้งานต่างๆ การที่แบบว่า เอ้ยส่งสัญญาณซื้อเกมผ่านแอปนู่นนี่นั่นอ่ะ มันได้หรือเปล่านะนะครับยังใช้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเพิ่งซ่อมมานะครับผม แล้วก็นี่ คือเปิดมาก็น่าจะเป็นที่ชาร์จแบตอีกอันนึงละนะผมว่านะ อันนี้คืออะไรผมไม่รู้เลยนะครับ ใครรู้จะช่วยแนะนำด้วยนะ แล้วก็นี่ ปุ่มก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เออกดมั่ว ออกก่อน โอเค อย่ากดมั่วนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ใช้งานได้ แล้วก็ปุ่มลดเสียง โอ้ย ใช้ได้ปกติเลย นี่ครับ ดังไหม ดังขึ้นไหม แล้วก็แบตก็เพิ่งชาร์จไปนะครับ ที่จริงตอนนั้นที่มาซื้อมาเนี่ยมันก็เล่นได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ผมก็มันไปวางทิ้งไว้นะครับ ต้องเล่าก่อนว่าผมเอามันไปวางทิ้งไว้จนมันใช้ไม่ได้ ผมก็หาวิธีแก้ก็เปิด Google เปิด YouTube ดูว่า เอ้ยเขาแก้ยังไงก็ เสียบสายชาร์จแล้วก็เปิดรูฝาใหม่นะครับ ก็ใช้ได้แล้วเนาะ ผมก็เลยใส่แบตเข้าไปแล้วก็ มันก็เปิดติดแล้วผมก็ชาร์จมันจนเต็มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกะว่าผมจะซื้อแผ่นมาเพราะว่าเมมมาหาที่ลงยากแล้วก็แพงด้วยแล้วแผ่นมือสองนี่ก็ราคาถูกด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะซื้อแผ่นเอา อยากเล่นเกมสไปเดอร์แมนมากเลยนะ อยากเล่นเกมสไปเดอร์แมนอ่ะ มันมีอยู่กี่ซีรีส์ไม่รู้นะคะบน PSP นะ มันมีอยู่กี่ซีรีส์ก็ไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่หลายซีรีส์อยู่แล้วนะคะนะครับผม โอเค การรีวิวของเราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็จะต้องเอาเมมพวกนี้เนี่ยไปลงเกม แล้วก็ต้องมาซื้อแผ่นด่วนเพราะว่าเมมแม่งแพงชิบหายนะครับ ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ